สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำข้อต่อท่อ PVC ที่เหลือๆนะครับผมมันจะมีเศษท่อที่ติดคาอยู่นะครับเพราะว่ามันทากาวนะครับไม่ได้เป็นข้อต่อหกหุนนะครับผมอ่านี่เป็นข้อต่อ PVC ที่ไอตัว เกลียวเนี่ยมันหักนะครับผมความจริงมันติดแบบนี้นะครับผมผมก็ทำการตัดออกนะครับเพื่อจะนำมาใช้งานใหม่ นะครับซึ่งตามปกติแล้วหลายๆท่านนะครับผมที่เคยดูคลิปวิดีโอใน YouTube อะไรก็ดีครับผมเขาก็จะนำเอาไฟนะครับผมมาลนแล้วก็แกะท่อ PVC ด้านในนะครับออกหรือว่าเอาใช้ความร้อนนะครับในการลนนะแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือว่าเมื่อทำการแกะออกแล้วบางทีเนี่ยรูปทรงของไอตัวข้อต่อเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็เวลาเรานำมาต่อเนี่ยบางทีมันอาจจะมีน้ำรั่วซึมได้นะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่ทำการแกะออกเลยนะครับผมเราจะทำการต่อเลยนะครับผมแต่ก็มีวิธีการ ต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมวิธีการกันครับ ผมก็จะหาเศษท่อ PVC นะครับผมอันนี้สีเหลืองเนี่ยเป็นขนาดสามหุนนะครับหรือว่าสามทับแปดนิ้วนะครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่เป็นขนาดสี่หุนนะครับ ซึ่งขนาดสามหุนเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ต่อแบบ ข้อต่อแบบสี่หุนนะครับผม เมื่อเราทดลองนำข้อต่อแบบสามหุนนะครับท่อสามหุนเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเสียบได้พอดีนะครับเห็นไหมครับมันจะเสียบได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ ท่อ PVC นะครับสี่หุนเนี่ยถ้าเราเสียบในท่อ PVC แบบหกหุนนะครับผมเราเสียบเนี่ยมันก็จะเสียบใส่ได้พอดีเลย นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการตัดท่อ PVC นะครับผมยาวสัก สี่ถึงห้า เซนนะครับผม เราก็ตัดออกมาแบบสองท่อนเดี๋ยวผมจะทำการต่อครับ นี่ครับแล้วก็ตัดมาแล้วสองท่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไป ใช้กาวประสานท่อ PVC นะครับในการยึดติด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเรารอให้กาวแห้งต่อไปแล้วก็จะมาต่อในข้อต่อหกหุนครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการนำข้อต่อ PVC เก่าที่ติดกาวแล้วมาใช้งานนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการแงะท่อที่ติดด้านในออกนะครับโดยการใช้ความร้อนก็ดีหรือว่าใช้อะไรก็ตามนะครับผมเพื่อไม่ให้รูปทรงเนี่ยมันเสียนะครับโดยการต่อแบบนี้นะครับผมก็ทำให้ใช้งานได้แบบนานๆเลยโดยการใช้ข้อต่อแบบสามหุนบ้างนะครับใช้กับท่อสี่หุนแล้วก็สำหรับ ข้อต่อแบบหกหุนนะครับท่อหกหุนเนี่ยเราก็ใช้ท่อ PVC สี่หุนนะครับนำมาสวมต่อด้านในนะครับท่านใดที่มีความสนใจก็ลองนำไปใช้งานได้เลยนะครับก็ทำได้ไม่ยากนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ